สวัสดีครับพี่น้องครับ มากินข้าวกันพี่น้อง กินข้าวกับคนจ่วย ลาบยโส
อ๋อ หันไปหันมาคือบ่หมุนจังซั่น
ว่า พัดลม
ว่า
พัดลมซ้ายชื่อแต่ว่าบ่หมุนวะ
พัดลมคือเป็นจังซั่น เออ
ขอลองมันเป็น
โอ้ ก็สบาย
มาแล้วพี่น้องกับข้าวมาแล้ว อืมตำแตงครับ
ตำแตงอีหยังอ้าย
เออตำ ตำถั่วนะครับ เคยล้ำกินพี่น้องเลย
ใส่บักกอก
เอออันนี้ก้อยยโส
โอ้ก้อยเราจะว่าเป็นตาแซ่บ
เป็นตาแซ่บนะพี่น้องเนาะ ลาบยโส มาพี่น้องมาแซ่บๆ ซิม ตำถั่วกันพี่น้องนี่ สีสันโอเคเลยเนี่ย อืม อืม นี่จัดเลยอะ
ส้มบ่
ผสมแล้วมันเผ็ดคักๆเหรอ
โอ้
โคตรเผ็ดเลยอะ พริกพี่บ้าคือเผ็ดใช่ป่ะ เราชิมซื่อๆได้แต่มันได้กินแค่นี้ อืมอืม พริกกระเทียม หอมมาก
เอาไม้แกได้ พูดใส่พัดลมก่อน
ไม่พอดอก
อืม
รังสิตพี่น้อง สองร้อยปี
ไม่หิวข้าวผักแล้วมือ
บ้านเก่าฮะ
มันก็เหลือก็ไปกินข้าวขุดเนาะ
รังสิตบ้านเก่านะพวกกินบำรุงภูมิ
อืมผมพอดี
อืม
ผมอยู่แต่ว่าเราเราก็บ่ผมแห้งเราก็พอดี เราได้ปูนาบรรเทามาได้นี่อ้าย
อืม
ราคาบ่แพง
อืม
พอพอกินพี่น้องแซ่บบ่มีแต่ติ
หกสิบบาทเองนะพี่น้อง น้ำฟรี กินจนท้องแตกก็ได้น้ำอ่ะ
หืม
น้ำ มันพักอยู่แถวนี้เรา เราอยู่แถวนี้เราเคยได้ขายดีเนาะ คนมักลาบมักก้อยอยู่เลยเดี๋ยวพี่น้องเอ๋ย
ซอยจุเราก็เฮ็ดแซ่บอยู่เดะเนาะ
หืม
ซอยจุเราก็เฮ็ดแซ่บอยู่
แล้วขายอยู่ว่าจูคือบ่เห็น
มีอยู่คันเราสั่ง มากินจั่งซี้ก็บ่เป็นตากินจุ มันบ่คืออยู่ห้อง อ้าว มันบ่สะใจแหม นี่ซื้อเลขแล้วสิบ่ได้กลับเข้าห้องซะก่อนบ่ค่อยมันร้อน กลับกับเสียเวลากลับไปกลับมาเนาะ <coughs> ร้อนแหมเพื่อจะอาบน้ำ
เป็นหยังอยากอาบน้ำสิ
อืมข้อยร้อนข้อยเมื่อยอะ มันเมื่อยมันเพลียแหม นี่ขนาดบ่ได้กินยาฆ่าเชื้อ มื้อคืนบ่ได้กินมื้อนี้บ่ได้กิน มื้อแลงจะกินบ่ไหวร่างกายข้อยบ่ไหวแล้ว มันเพลียแหม สั่น ขาสั่นยอกๆอยู่
แซ่บพี่น้องเอ้ย กินน้ำไหลแซ่บน้ำนั่นแหละฝีมือเพิ่นบ่บ่ตกเลยมาตรฐานอยู่เนาะ
กะว่าออกมาค่ำนั่นแดดอ่อนแหน่จักหน่อยแหละยังขายร้านอาหาร ถามมาอีกไหม
ร้านอาหารใด
ไม่ว่าอันนะ ฟังเขาขายขามมากินข้าวไหม ว่าเป็นถ้าข้ามไปก็เอง นั่งขายพวกแม่ค้าไม่ขาย เพราะว่า
คันอีหลาบ่เข้าห้องอาทิคิดว่าสิยิงยาวไปพุ่นรถไหม
มันยาวไปค่ะ
ไปเซ็นได้ไหมจะบ่ได้อ้อมมาถึงไหม
ฮะ ว่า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 กลับก็แล้วเขาเว้าซื่อ เขาก็เว้าสู่เจ้าฟังซื่อ
มันก็ออกพุ่นนั้นแล้วปะเนี่ย
อืม อืม
ออกบางปะอินออกไปทางนั้นไหม แต่ว่าอัน มันมีตลาดดีๆไหม
เออ
นอกจากดีๆเขาห้าม
อืมย่างขายตลาดดีๆก่อนจะเข้ามาติ
ก็คือผ่านมามันก็คำแดงมันบ่ล่ะ
เพราะว่ามันมีหวยหวยใบหนึ่งเขาได้ขาย เพราะว่า มันยังใหม่อยู่มันบ่ทันมีไผมาขายกระดอนไหม
มีแต่เจ้าถิ่นเขาเนาะเขาได้หวย
หึ
เจ้าถิ่นเขานะ เดี๋ยวขาจรมาหันมาหรอก
ขายออกมาทันมา
อืม
ปกตินี่มัน ยังได้กันร้อยไร่ร้อยล้านเนาะ
อืมหือ
แต่พ่อใหญ่อันปากแดงหั่นก็ยังบ่ทันมาพ่อใหญ่พี่ศพแดง
มาแล้วเขามาเมื่ออื่นเมื่อหือมา
อืม แต่ว่ามีสองอืมเรื่องอันนึง ถ้าขายอยู่นี่ประจำ
น้อยอยู่แต่ว่ามันเผ็ดเนาะ
หึ
แซ่บอยู่แต่มันเผ็ดพริกคือเผ็ดแต่ว่า
เนาะมันเป็นน้ำมันพริกแห้ง
อืม
นั่นเดี๋ยวซื้อสปอนเซอร์กินแล้วกันเมื่อย เมื่อยแต่ ข้อยว่าเคยเป็นเนาะพี่นะ เป็นน้ำยา ยาฆ่าเชื้อ เพิ่งหิวข้าวแต่ว่าสั่นสั่นเมื่อวานนี่ก็สั่น อืม หนาวบ่ หนาวบ่ หนาว ร้อนนี่ร้อนเนี่ย มันนี่ฮ้อน ว่าเนาะมันล้มจ้ะ ล้มตึง มันเลี้ยงมาเนาะ มาแต่กาฬสินธุ์เหรอวะ
มันขยาย
บ้านอิ่มจ้ะ เมื่อย
ก็ยันยันว่าเจ้าของอิ่มบ่หันอิ่มเฮ็ดเด้
อืม อืม
คลิปนี้สำเนียงพี่น้องฮะคลิปหน้าพอกันมาสวัสดีครับบ๊ายบายเลย